ก็วันนี้ผมก็จะมาบอกเรื่องแนวทางนะครับว่าการกลืนกินเนี่ยนะครับของ Day 1 เนี่ยก็ใช้ได้เช่นกันนะครับสำหรับถ้าเรามองเห็นแท่ง H1 แท่งอะไรนะครับ แท่ง M30 นะครับ เรามองไม่เห็นการกลืนกินเนี่ยแล้วแท่ง 30 เราก็เห็นไหมนี่คือแท่งการกลืนกินนะครับ นี่ตัวนี้ไปเห็นไหมเป็นการกลืนกินเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นกราฟเนี่ยก็มีโอกาสที่จะไปต่อนะสำหรับ M เล็กก็มีโอกาสที่ไปต่อยังไปได้ต่อได้นะครับ และ Day 1 เนี่ยดูดิการกลืนกินของมันเนี่ยซึ่งถ้า Day 1 เราก็ต้องดูเป็นเทียนยาวเนาะก็อาจจะมีโอกาสที่ขึ้นมาถึงขนาดนี้ได้นะครับ เราจะเห็นว่านะครับกราฟเนี่ยแท่งนี้กลืนกินไปเลย ปักเรียบร้อยเลยตรงนี้ ยังไม่ได้ปิดเลยนะครับ แล้วมาดูวันนี้ก็ทำเหมือนที่จะลงลงแล้วจะกลืนกินอีกแท่งหนึ่งนะ ครับตัวนี้ก็มีโอกาสที่จะ กลืนกินอีกแท่งหนึ่งนะครับสำหรับ วันนี้วันพฤหัสนะครับ ก็มีโอกาสที่จะกลืนกินได้อีกนะครับ ก็ ท้ายสัปดาห์เลยด้วยนะครับ แต่ภาพตัวนี้เราจะเห็นว่านะครับ ตัวนี้ก็อาจจะทำเหมือนที่จะทิ้งตัวลงมานะครับ แต่โอ้โหอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้ตัวหลอกเลย <laughs> นะครับมีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปแล้วดีดขึ้นไปอีกนะครับ มีโอกาสเลยนะครับ ซึ่งถ้าใครเล่น sell นี่อันตรายมากนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้ถ้าเกิดมีการย่อตัวลงมาแท่ง2แท่งนะครับ เราก็ย่อมาเราก็จะ buy อีกนะครับ นี่คือการเล่นการกลืนกินนี่แล้วก็บวกจิตวิทยาอีกวิเคราะห์ไปสัก อย่างนะครับ ก็ อาจจะต้องวิเคราะห์แล้วว่าการมีคน sell ตรงไหนนะครับ ถ้าเกิดราคานี้ก็คนก็ยังไม่ได้ sell นะครับ มันก็อาจจะล่อคนที่ ล่อ follow sell อีกนะครับรอให้มีการแท่ง2แท่ง3แท่งแล้วก็กลืนกินขึ้นไป นะครับจิตวิทยาก็จะประมาณนี้เนาะนะครับ โอเค ก็ จะประมาณนี้ครับ การกลืนกินเราก็เห็นชัดเจนอยู่แล้วนะครับ ถ้าแท่งนี้จบแท่งพวกนี้ย่อมาก็ buy กันอีกนะครับ นี่ก็มี แท่ง Day 1นี่โอ้โหมองชัดมากเลยนะว่า มีการกลืนกินอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมตัวนี้ <laughs> นะครับเป็นทำ price action ขาขึ้นนะแล้วกลืนกินเลยเห็นไหม เป็นไงล่ะเป็นโอ้โหลงยาวเลยนะครับ เนี่ยตัวนี้ก็กลืนกินเห็นไหม ทำสัญญาณมาตั้งแต่นู่นแล้วนะครับเห็นไหม คือค่อนข้างที่ใช้ได้ผลนะครับ ก็ทุกคนก็ลองไปฝึกกันนะครับ เดี๋ยวว่ามีทักษะอะไรก็จะมีการบอกต่อนั่นเองนะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเค และเจอกันสถานการณ์ต่อไปครับ กับหลักการกลืนกินบวกจิตวิทยาครับ